สวัสดีครับ ในเทรดนี้นะครับเราจะมาว่ากันถึงเรื่องของบิวภูริพลบุญสอนนะครับที่ลงทำการแข่งขันเพราะว่าเราได้นำเสนอตั้งแต่โอ้นานแล้วนะครับเรื่องของบิวช่วงนี้ก็ขอแยกมาให้ดูอีกนิดนึงคือบิวเนี่ย ลงทำการแข่งขันในกรีฑาเยาวชนโลก ที่เปรูนะครับที่เอสตาดิโอแอตเลติโกเดลาเดวิน่านะครับ ก็ลงแข่งครั้งนี้เนี่ย ถือว่าบิวอายุสิบแปด นะครับสิบแปดปียังไม่เต็มรุ่นนะครับ รายการนี้มีนักกีฬา สี่สิบสาม ประเทศเข้าร่วมการแข่งขันและมี หกสิบหก คนที่มาวิ่งหนึ่งร้อยเมตรเมื่อคืนนี้นะครับวิ่งหนึ่งร้อยเมตรหกสิบหกคนแบ่งเป็นแปดฮีทแล้วก็นำนักกีฬาที่สถิติดีที่สุด ยี่สิบสี่ คนเพื่อเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับแล้วบิว บิวเนี่ยอยู่ใน bib หมายเลขสองสองหกสองนะฮะอยู่ใน heat แรกแล้วก็ทำเวลาได้ สิบจุดสี่หนึ่ง วินาทีเป็นที่หนึ่งของ heat แล้วก็ผ่านเข้ารอบได้สำเร็จนะครับ ทีนี้พอจบรอบคัดเลือกทั้งแปด heat เนี่ยเขาก็เอาคะแนนเนี่ยมาตั้งรวมกันปรากฏว่าบิวเนี่ยอยู่ที่เก้านะครับอยู่ที่เก้าก็ที่หนึ่งเนี่ยเท่ากันสองคนก็คือ เอ่อแบรดลีย์ คัวนานะครับจาก เซาท์แอฟริกาแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือนาโอกินิชิโอกะจากญี่ปุ่น ทีนี้พอมาแข่งต่อในรอบรองชนะเลิศเนี่ยผมว่าถือว่าดีนะครับเพราะว่าบิวเนี่ยได้ไปอยู่ในใน heat ที่สองและอยู่ในลู่วิ่งที่ห้าปรากฏว่ามันได้เจอกันตรงๆเลยนะครับเจอกันตรงๆแล้วบิวสามารถที่จะ บีบวิ่งกับ ทางโคอาน่าได้แล้วก็ วิ่งได้เท่ากันนะครับ สิบจุดสามศูนย์ สิบจุดสามศูนย์ แต่ว่าตัดสินภาพถ่ายเนี่ยบิวชนะไป ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง วินาทีนะถือว่าสูสีมากเพราะฉะนั้น ในรอบชิงชนะเลิศเดี๋ยวทั้งสองคนก็ต้องเจอกันอีกนะครับเจอกันอีกนะแล้วก็จะมีขึ้นในเช้าวันพฤหัสบดีก็คือวันพรุ่งนี้เช้าเวลา หกโมงสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับเวลาของเปรูเนี่ย ต่างจากประเทศไทย สิบสอง ชั่วโมง คู่แข่งของบิว เจ็ด คนนะครับรอบชิงเนี่ยมีแปดนะครับเจ็ดคนเนี่ยก็จะมีแบรดลีย์โคนาจาก เซาท์แอฟริกานะครับมีบายันดาวาลาซาจากเซาท์แอฟริกาหรือว่าแอฟริกาใต้เช่นเดียวกันคือคือสองคนนี้เนี่ยเป็นทีมชุดสี่คูณร้อยนะครับที่ได้เหรียญเงินโอลิมปิกแล้วก็เป็นสถิติของทวีปแอฟริกาด้วยนะครับ คือการวิ่งในครั้งนี้เนี่ยบิลกับโอคาน่าเนี่ยเท่ากัน สิบจุดสามศูนย์ นะครับวาลาซ่าเนี่ย สิบจุดสามสาม นะอันดับสี่เรียงมาก็คือเดียนเดดาลี่จากจาเมกาเนี่ย สิบจุดสามสี่ ท่านดูนะมันสูสีมากนะครับเท็ดดี้วิลสันจากสหราชอาณาจักรหรือว่าทีม จี บี เนี่ย สิบจุดสามห้า นะเหอเทียนจิน ขออภัยครับเหอจินเซียนจากจีนนะครับ สิบ จุดสามหก แกรี่การ์ดจากจาเมกา สิบจุดสามเก้า นะครับ แล้วก็นาโอกิ นิชิโอกะจากญี่ปุ่นเนี่ย สิบจุดสี่สาม เพราะฉะนั้นการวิ่งในครั้งในรอบชิงชนะเลิศเนี่ยมันจะสูสี จ <laughs> ริงๆเลยนะครับ มันแทบจะไม่ต่างจาก ผมเดานะครับว่ามันจะไม่ต่างจากร้อยเมตรโอลิมปิกเลย อันนี้คือสูงสุดเหมือนกันสำหรับรุ่นของเขานะครับ ในรอบชิงเนี่ยบิวจะอยู่ในลู่วิ่งหรือว่าช่องวิ่งที่หกนะครับ ช่องวิ่งที่สองเนี่ยนะครับจะเป็นเหอจินเซียนจากจีน เหอเนี่ยเคยวิ่งไว้ดีสุด สิบจุดศูนย์หก นะ แล้วก็ นิชิโอกะจะอยู่ในลู่วิ่งที่สามนะครับ สิบจุดหนึ่งหนึ่ง เคยวิ่งไว้ดีที่สุด สี่เนี่ยก็คือบายันดาวาลาซ่านะครับ สิบจุดหนึ่งสาม นะ เดนเดเดลี่จะอยู่ในลู่วิ่งที่ห้า สิบจุด ศูนย์แปด นะครับ ดูผมสูสีมากนะครับ แล้วก็บิลจะอยู่ในลู่วิ่งที่หก หรือว่าช่องวิ่งที่หกนะครับ บิลเคยทำไว้ สิบจุดศูนย์หก ที่เอเชียนเกมเมื่อเมื่อปีที่แล้วนะครับ ลู่วิ่งที่เจ็ด แบรดลีย์โอคาน่านะครับ โอคาน่านี่ สิบจุดศูนย์สาม ดีที่สุด ในครั้งนี้ดีกว่าบิล แล้วก็ดีกว่าทุกคน บิลเป็นรองแค่คนเดียวก็คือโอคาน่าเนี่ยครับที่บี้กันมาจากในรอบรองชนะเลิศ ในลู่วิ่งที่แปด จะเป็นเท็ดดี้วิลสันนะครับ เท็ดดี้นี่วิ่งไว้ สิบจุดสองหก แล้วก็ในลู่วิ่งที่เก้าก็คือแกรี่การ์ดนะครับ ก็ สิบจุด ศูนย์เจ็ด ท่านดูครับว่ามันสูสีมากนะครับ เราจะเห็นว่าบิลเนี่ยสถิติคือ สิบจุดศูนย์หก นะครับเขาเคยทำไว้ในเอเชียนเกม ที่หางโจว สองศูนย์สองสอง แต่แข่งปีที่แล้วปี สองสาม นะครับ แล้วก็บิลเนี่ยสามารถวิ่งได้ สิบจุดศูนย์สอง มาแล้วนะครับ แต่ว่า ไม่มีการรับรองสถิติ เนื่องจากว่าลมเนี่ยนะฮะแรงลมมันเกินมาตรฐานนะครับ มาตรฐานก็คือ สองจุดศูนย์ นะครับ ครั้งนั้นเนี่ยมันเกินไป ทีนี้พอเห็นแล้วมันขึ้นอยู่กับจังหวะครับ ขึ้นอยู่กับจังหวะจริงๆ คือบิลเนี่ยได้รับอิทธิพลที่ดีจากการเล่นโอลิมปิกเกม ได้วิ่งกับนักกีฬาระดับโลกที่วิ่งแข่งกันแบบของแท้เลยนะครับ อาทิเช่นอเดเดกราสซึ่งอยู่ในลู่วิ่งติดกัน บิลอยู่ในลู่วิ่งที่หนึ่งเดกราสเนี่ยอยู่ในลู่วิ่งที่สองนะครับ ก็ ดีละที่บิลไม่ไปวิ่งในลู่วิ่งที่หนึ่งเพราะมันวิ่งยากมันติดขอบนะครับ รอบชิงก็จะไม่มีใครวิ่งตรงนั้น วันที่โอลิมปิกเนี่ยบิลได้แข่งกับอยู่ในเขาเรียกว่าใน race ใน heat เดียวกันเนี่ยกับคีชานทอมสันซึ่งเป็น world lead จากจาเมกาแล้วก็ได้เหรียญเงินนะครับ แล้วก็เฟร็ดเคอร์รี่เนี่ยนะครับตำนานของสหรัฐอเมริกาแน่นอน คือหลายสิ่งที่คนไทยหลายคนเนี่ยนะครับอยากให้ดีขึ้นก็คือการออกสตาร์ทไม่แปลก ซึ่งมันเป็นปัญหาของนักกีฬา หลายคนมาก ไม่ต้องใครเลยยูเซนโบครับคนที่เป็นเจ้าของสถิติโลก หรือว่ากระทั่งคนที่ได้เหรียญทองคนล่าสุดอย่างโนอาไลโนอาไลนี่ก็มีการสตาร์ทที่มีปัญหานะในโอลิมปิกเนี่ย ไม่ได้นำเลยนะครับคือ ผ่านเขาเรียกว่า halfway เนี่ยครึ่งทางเนี่ย โนอาไลยังอยู่ที่เจ็ดอยู่เลย <laughs> นะก็ยังได้นะครับก็ยังได้อยู่ทีนี้ อีกส่วนหนึ่ง ก็คือการออกสตาร์ทก็ส่วนหนึ่งครับแต่ส่วนสำคัญก็คือเรื่องของโภชนาการไม่ใช่เรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาซึ่งผมเชื่อว่าสมาคมกีฬาต้องรู้ดีกว่าใครและควรทำอะไรกับนักกีฬานะครับ บิลเขาก็เพิ่งรู้ว่าเขาขาดอะไรตอนไปโอลิมปิกเกมที่ผ่านมาที่ฝรั่งเศสนี่เอง เขาไปปรึกษากับแพทย์ที่ไทยเฮาส์แล้วก็ ไปหมอก็ให้กินวิตามินตัวนี้ให้กินอส่วนตัวนี้ ข้อมูลนี้ที่ผมกล้าพูดเพราะอะไรเพราะว่าผมถามด้วยตัวของผมเองนะครับในการไปทำข่าวที่นั่น ดังนั้นอย่ามองข้ามในเรื่องนี้เพราะมองข้ามกันมาหลายยุคหลายสมัยแล้วนะครับ คือผู้บริหารหรือคณะทำงานเนี่ยอาจจะเป็นคนเดิมๆเมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีก่อนเราแทบจะยกทีมกันมาดังนั้นถ้าทำงานต่อเนี่ยไม่มีใครว่าผมไม่ติดนะครับแต่ต้องหมุนให้ทันแล้วก็ที่สำคัญคืออย่ายึดติดแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้มาลุ้นเหรียญกันไทยเนี่ยไม่เคยได้เหรียญเลยจากการแข่งขันกรีฑาเยาวชนโลก หนก่อนเมื่อปี สองพันสอง นะครับบิวเนี่ยวิ่งดีมากในรอบรองชนะเลิศทำสถิติด้วยนะครับก็คือเป็นสถิติในรุ่นของเขาก็คือ สิบหก ปี เป็นนักวิ่งที่ เร็วที่สุดที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ตอนนั้นด้วยวัยเพียงแค่ สิบหก ปีกับ สองร้อยสิบ วัน ในรอบชิงเนี่ยบิวออกสตาร์ทไม่ดี นะแล้วก็เข้าที่สี่ คือจริงๆเข้าเท่ากันก็คือ สิบจุดหนึ่งสอง แต่ภาพถ่ายเนี่ยแพ้ให้กับทางเบนจามินริชาร์ดสันจากเซาท์แอฟริกาเหมือนกัน วิ่งได้เท่ากันคือ สิบจุดหนึ่งสอง ก็เลยได้ที่สี่ ไม่ได้เหรียญประวัติศาสตร์ ครั้งนั้นเนี่ยเหรียญทองเป็นของเลซิเล่โตเบโก จากบอตสวานานะครับเขาก็ทำสถิติด้วยก็คือ เก้าจุดเก้าหนึ่ง วินาที ซึ่งปัจจุบัน ตัวของเตโบโกเนี่ยก็เป็นเจ้าของเหรียญทอง สองร้อย เมตรโอลิมปิกเกมไปแล้ว เพราะฉะนั้นนี่คือบันไดชิ้นสำคัญเลย ที่จะก้าวต่อ แต่อย่าลืมนะครับว่าบิลเนี่ยมันยังไม่เต็มรุ่นนะนะครับก็ต้อง ตามดูกันต่อว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับนักกีฬาคนนี้นะครับเราก็หวังว่าการเจรจาในการเดินทางไปสหรัฐอเมริกาของบิลนะครับที่จะไปอยู่ที่โอเรกอนเนี่ยจะประสบความสำเร็จในเร็ววันนี้ด้วยนะครับดูกันครับวันพฤหัสนี้ย้ำกันอีกทีนะฮะ หกโมงสี่สิบเจ็ดนาทีมาดูว่าเหรียญประวัติศาสตร์เนี่ยจะมาอยู่ที่ประเทศไทยหรือเปล่า